ห้าช้อน
เออ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ต่อมาโซดา
โซดา ลองชิมดูก่อน หวานไหมพอก่อน คน ชิมล้นแล้ว ชิมดูดิหวานเปล่าไม่หวานเติมอีกสูตรแรกห้าช้อนก่อน กินดูดิ ชิม หวานเปล่า หวานแล้วพอแล้วใช่ป่ะ
พอแล้ว
โอเคเสร็จขั้นตอน ไป ไหนผมชิมได้หวานเปล่า ชิมนิดนึงดิ
เดี๋ยว
อ่ะเดี๋ยวพ่อชิมหน่อยดิ อืม หวานนะ
ไปด้วย ไปด้วย ไปด้วย
ห้าช้อน
ไม่เป็นไรใช่ไหม โอ้ท่านอาหุย เหตุใดท่านถึงอยู่
เท ลงไปเสร็จแล้ว
เมื่อครู่ท่านเห็นสตรีชุดแดงหรือไม่สตรีชุดแดงอะไรเจ็บหนักขนาดนี้ออกไปกันก่อน